นี่อยู่บนดอยนะครับ นะฮะอยู่บ้านมอโกลนะฮะ นี่นะฮะมาติดตั้งเครื่องอินเวอร์เตอร์ให้เขานะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เขาเป็นยังไงเพราะว่าชาวบ้านบอกว่า อ่าไม่ชาร์จไฟนะฮะเดี๋ยวไปดูให้ก่อนก็วันนี้ได้รับภารกิจเนาะ ให้มาดูไฟนะครับ ให้กับชาวบ้านเพราะว่าแต่ก่อนผมเคยมาติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ให้นะครับหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้อยู่จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากเดี๋ยวผมจะไปดูให้ก่อนไปกัน ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับโอ้ย ดูครับนะฮะ ตอนนี้เราจะมาตรวจสอบว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยความจริงมันใช้มันใช้อยู่สองส่วนเนาะส่วนแรกคือมาจากพลังงานน้ำนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ทราบสาเหตุแล้วว่าทำไมถึงไฟไม่เพียงพอนะฮะ เกิดจากนี่ครับเครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าไม่ได้นะฮะไม่ได้ตามที่กำหนดไว้นะครับอ่ะอันนี้ลืมไปนะฮะแนะนำช่างโบ๊ทนะฮะช่างโบ๊ทก็รู้สาเหตุแล้วนะครับว่าทำไมถึง กระแสไฟฟ้าที่นี่ มันใช้ไม่ได้ทางหมู่บ้านหรือว่า ไฟที่นี่มันสามารถแจกจ่ายไปให้กับหมู่บ้านไม่ได้นะฮะเกิดจากนะฮะนี่เลยครับเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าแบบ นะฮะใช้พลังงานน้ำนะครับ ก็คือตัวนี้น้ำจะไหลลงนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะปั่นปั่นออกมาให้เป็นกระแสไฟฟ้าไปใช้กัน นะฮะข้างบนนู่นเลยนะใช่
เอออยากได้แบบ
เดี๋ยวจัดให้ยิ้มเลยยิ้มเลยนี่
อยากได้พลังงานนะใหญ่ๆหน่อยโอ้
อ่าเดี๋ยวจัดให้ตอนนี้ก็จะวัดค่านะฮะวัดค่าไฟฟ้านะครับ
อันนี้
ก็ อยู่ที่
อ๋อ
ก็ตอนนี้วัดค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปครับนี่มัคคุเทศก์แล้วนะครับผม นี่เราต้องกลับไปยังหมู่บ้านนะครับเส้นทางนู่นนะขึ้นดอย มัคคุเทศก์ส่วนตัวนะฮะกำลังนำ นำกลับไปยังที่พักนะฮะ นี่นะครับ ต้องเดินขึ้นภูเขานู่นนะครับไกลมาก ครับ Let's go
อันนี้ก็ใช้ใช่ไหม
Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your body. I wanna be your muse, use my music and let me be your rhythm tonight. Move your body, move your body. Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight?
ท่อครับเดี๋ยวท่อ
Move your body, move your body. I wanna be your muse, use my music and let me be your rhythm tonight.
พัก พักก่อน ต้องขึ้น ขึ้น สูงมากแล้ว นี่ ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing.
ในป่า
Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock ticks
สุดยอดครับสุดยอด
so unreal.
เอาวิวมาให้ดูนะครับ
Watch the time go right out the window.
โอ้โห เยสเคครับ
Didn't even know I wasted it all just to watch you go.
ยอดครับ ยอด ดีขึ้นดอยละ ใกล้ ถึงหมู่บ้านละ
I kept
ที่เรียบร้อย ถึง ถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆสภาพหมู่บ้านนะฮะ เหนื่อย บ้าน ทีกอโกนะฮะ จังหวัดตากนะครับ นะ อำเภอ อะไรไม่รู้นะ แต่อยู่แม่อุสุนะฮะในเขตของแม่อุสุที่โซลาร์เซลล์ที่นี่นะฮะไม่ใช่โซลาร์เซลล์พลังงาน พลังงานน้ำนะฮะปั่นไฟจากพลังงานน้ำที่มันไม่เพียงพอเพราะ เกิดจากหลังคาเนี่ยมันมีตั้งแปดสิบหลังคาเรือนนะฮะ แล้วก็จ่ายไปทุกหลังคาเรือนไฟไม่พอนะฮะ ตอนนี้จะกลับผมจะกลับไปแก้ปัญหานะฮะให้กับ ชาวบ้านนะฮะโดยการดึง โซลาร์เซลล์นะฮะ จากบ้านของ ผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็แจกจ่ายกับประชาชน แบ่งเป็นคนละครึ่งนะฮะ ใช้พลังงานน้ำก็ลดเหลือสี่สิบหลังคาเรือนนะฮะแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์จาก บ้านพลงบ้านอีก สี่สิบหลังคาเรือนนะฮะก็จะได้แบ่งเบาภาระตรงนี้นะครับอ่านะครับวันนี้ มีไข่คั่วครับ ซาบะเขือแล้วยำปลากระป๋องครับ นี่ครับโอ้โห อนุเคราะห์นะฮะจากเจ้าภาพนะฮะจุกรูน้องโพนะฮะสวัสดีครับสวัสดีเลย
โอ้บุล
เสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ ต่อไฟให้เรียบร้อยนะครับไฟมาละนะฮะกินข้าวได้อร่อยนะครับ สบายมากสว่างลึงนะฮะสว่างเลยนะฮะ